สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับอยู่ในเขตของเพชรบูรณ์ศรีเทพนะท่านผู้ชมพูดไปพูดมาแล้วก็โอ้ กราบสักการะอ้าวฝนมาแล้วผู้ชมจะรอดไหมเนี่ยนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งที่พาผู้ชมมานะครับตอนนี้อยู่ด้านด้านนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมนะ นมัสการครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับผม เห็นเขาสร้างพระใหญ่ว่าสวยๆเนี่ยนะเขาสร้างพระใหญ่นะผู้ชมเห็นไหมด้านหลังเนี่ยหน้าตักยี่สิบเก้าเมตรเลยนะเขากำลังทำเนี่ยเขาขอพรขอดังใจมุ่งหมายนะเพื่อความสำเร็จนะครับตรงเนี้ยเขาเลยมาสร้างพระถวายให้วัดนี้นะผู้ชมนะเกี่ยวกับอะไรฮะผมว่าเรื่องโชคเรื่องลาภนี่แหละเรื่องต่างๆนะแต่ผมไม่ทราบนะไม่ได้คุยเขาเพราะคุยภาษาจีนไม่เป็น อ่ะฝนมาแล้วครับผู้ชมฮะมาเป็นเลิกดีเหลือเกินนะครับนี่นะฮะจะจะรอดฝนไหมท่านเนี่ย สวัสดีครับอาจารย์ฮะนมัสการครับวันนี้ไปอยู่กับอาจารย์พอดีเลย
เจริญพรโยมเจริญพร
อาจารย์เขาบอกว่าศาลเนี้ยศักดิ์สิทธิ์นะใช่ไหมฮะศาลที่อยู่ที่เนี้ย
ครับก็ ใช่ครับก็ส่วนมากก็ชาวต่างชาติจะ มาไหว้ขอพรที่นี่ ก็ทางที่โยมเห็นด้านหลังนี่ก็ประสบความสำเร็จผมก็ไม่รู้ว่าเขาขออะไร
อืม
แต่เขาก็
ครับ
มาสร้าง พระด้านหลังให้ก็แปลว่าเขาก็ต้องประสบความสำเร็จ
ผม
โดยการขอ
ต้องอย่างใหญ่เลยนะเนี่ยเพราะอย่างใหญ่มากนะหน้าตักยี่สิบเก้าเมตรเลยนะเลขมงคลด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูในศาลาที่เนี่ย
ใช่โยมโยมใช่ ไม่ยาก
จะรอดไหม